ดินที่ดีช่วยสร้างอะไรกับชีวิต
หัวใจสำคัญของการปลูกสับปะรดที่ดีนะต้องดินค่ะ ดินดี ดินมีคุณภาพ
การจัดการให้ดินสามารถให้ผลผลิตที่ดี ให้สับปะรดมีรสชาติหวานฉ่ำ เนื้อสีเหลืองใสมีคุณภาพ ให้เป็นที่ต้องการของตลาด ต้องใช้องค์ความรู้ที่ทันสมัย ต้องใช้เทคโนโลยีในการจัดการใช้ประโยชน์จากดิน เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขัน
ปลูกสับปะรดก็เห็นได้ผลดีผลผลิตดีค่ะ ดินก็ดี ก็เลยขยายออกไปจากหมื่นต้น ขยายขึ้นขยายขึ้นก็เป็นแสนต้นนะคะ
การเข้ามาพัฒนาความรู้และการวิจัย และการสร้างนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ตรงกับความต้องการของท้องถิ่นดำเนินโครงการพัฒนาสับปะรดภาคเหนือแบบครบวงจร โดยการถ่ายทอดเทคโนโลยี และพัฒนาการผลิตสับปะรดผลสดคุณภาพ มาตรฐานปลอดภัย ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ในหลากหลายมิติ เพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์มูลค่าสูง สร้างเศรษฐกิจกระแสใหม่ที่มั่นคงให้ประชาชน เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ใครได้ชิมรสละ ล้ำแต่เลยเจ้า